คุณอะ
Ah, man kann du drauf machen.
แม่อ้อยกับยายจ๋าที่ไทยอะค่ะ ส่งเงินมาให้สองสาวนี้
หนูอยากไปฝรั่งเศสก็เลยเก็บเงิน
มีความฝัน
Mm, schmeckt lecker.
เขาอยากไป
นะ No.
<laughs>
สวัสดีค่ะ
Hallo. สวัสดีครับ
<laughs> เซรีน่าทำอะไรคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วันนี้วันอะไรคะเด็กหญิงเปมิกา
วันเด็กค่ะ
วันนี้วันเสาร์วันเด็กค่ะ วันนี้วันที่9ใช่ไหม ใช่ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่9ค่ะ เสาร์ที่2ของเดือนมกราคมค่ะ ป๊าป๊าก็เลย พาเด็กๆสนุกกันอีกแล้วค่ะในครัว
พิซซ่า
<laughs> เมนูใคร เมนูโปรดของใคร
หนูค่ะ
เหรอ หรือว่าของเซรีน่า
หนู
ของหนูเหรอคะ เซรีน่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้ค่ะ พี่แก้มทำไปแล้วรอบหนึ่ง แม่ก็นั่งตัดคลิปอยู่ยังไม่เสร็จเลย นี่ คนนี้มาทำอะไรตรงนี้ นั่น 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 นั่น
คิดแล้วว่าจะกิน
เออ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือที่พี่แก้มทำไปแล้วกับป๊าป๊าค่ะ เพิ่งเอามาใส่เตาอบเมื่อกี้ค่ะ เซรีน่าเพิ่งตื่นมา นอนจนบ่ายแล้วค่ะ จนค่ำแล้วเพิ่งจะมาค่ะ นี่ป๊าป๊ากำลังจะทำอีกแผ่นหนึ่ง ทำกี่ชิ้นคะ
ทำกี่ชิ้น
2 4 6 8 ชิ้นป๊าป๊าทำ8ชิ้น
เป็ดอันใหญ่ค่ะ
ทำไปแล้ว 2 อือฮึ เฮ้ Was machst du Selina?
Nichts machen.
เดี๋ยวรอป๊าป๊าตีแป้งแผ่แป้งก่อนนะ แตก
ใครทำแตกคะหนูไม่ได้ทำแตกค่ะ
ใครทำแตกคะ เซรีน่าหรือเปล่าคะ
Aber einer aus ein bisschen weicherem Plastik, weil
หนูทำแต่
คนน่ะ หน้าเพิ่งตื่นนอนดู
der war ein bisschen zu hart, das Plastik, dann ist nicht gut.
หนูทำด้ว
หนูทำด้วยเหรอคะ
ย
เดี๋ยวรอป๊าป๊าหนึ่งป๊าป๊าไปหนุนไปใส่ตรงนู้นน่ะ ไปทำฝะว้ายหาว คนหาวเลย
แม่จ๋าคะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนั้นถั่วหรือเปล่า หรือว่าแตงกวา
Kapern. Ich
ไหนดู สิ
weiß nicht, ob euch das schmeckt.
ไม่น่าจะใช่
อาหารกระป๋อง
Was willst du auch mal machen?
โอ้ Papa, die
มันเป็นคล้ายๆถั่วหรืออะไร สักอย่าง
ist keine Luft mehr.
Mhm.
Okay, ich mach hier.
นี่นี่เซรีน่า
Ja, jetzt mach da hinten mit
พี่แก้มอ่ะ
Demika.
มาเร็ว นี่พี่แก้มทำแล้วเด้อ มาเร็ว อุ้ย
Na, darfst du gleich deine eigene machen.
อุ้ย แม่รอกินนะ รอกินฝีมือเด็ก
Den Teig mache ich schnell für dich, okay?
อันนี้ของพี่แก้มให้พี่ แก้มทำ
Der ist ein bisschen schwierig zu machen.
ของหนูอยู่ในนั้นค่ะ
ป๊ากำลังจะทำแผ่นนี้ให้เซรีน่าเหรอคะ อันนี้ของเซรีน่าเหรอคะ ว้าว ว้าว
อันนี้จะให้แม่จ๋าค่ะ
ว้าว โอเค danke
Hm? Hm? <laughs> Was machst du?
Hier, nicht.
Riechen? Riecht's da gut?
Das ist aber riesengroß.
มาทางนี้สิเนี่ยมาทางนี้เร็วมาแต่งหน้ามันทางนี้เร็ว
Ja.
เร็ว
Lecker, ich glaube, du hast ein bisschen viel genommen. Ich darf dir ein bisschen runterklauen.
โอเค
Ups.
อุ๊ปส์
Da haben wir ein bisschen weniger, aber wir können noch vom anderen Käse nehmen.
อ่าเครื่องล้างจานเสร็จละ โอ้โห
Hm?
Maschine ist auf.
Ja, die trocknen jetzt noch.
เอาไว้อย่างนั้นก่อน ลูกให้มัน
So, willst du Schinken oder Speck?
ใส่ชีสเยอะๆจะได้อร่อย
Speck? Soll ich da ein bisschen drauf machen?
ตลอด แหละคุณน่ะคุณน่ะ
Ah, man kann du drauf machen. Nimm die Finger. Noch mehr?
เซรีน่ะ <laughs> ให้ใส่ในแผ่นแป้งไม่ใช่ให้ใส่ในปากคน เฮ้ย คนน่ะ
Willst du den noch drauf machen?
Sind die schon gut?
นอกนิช
Braucht noch ein kleines bisschen.
Okay.
เมนูนี้ต้องปล่อยให้สองสาวเขาจัดการค่ะแต่งหน้าเอง เอ้าใส่สับปะรดหรือยังอนานัสเอาเฟอร์มิช
Ja, wir machen überall ein bisschen drauf.
โอเค
Und nur bei Pemmikan nicht, oder? Nein.
Das hier ist für Mama.
Ah, okay.
แม่ชอบใส่สับปะรดด้วย ส่วนเด็กๆก็แฮมกับชีสเยอะ
Dann machen wir hier noch Pilze drauf.
พอไหมคะ
ๆ พอค่ะ พอแล้ว พอแล้ว
Ich habe ja gedreht.
โอเคค่ะอันนี้ให้แม่จ๋า
พิซซ่า homemade ของพวกเราไม่มีอะไรเยอะค่ะ มีชีส มีนี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศ สับปะรด
Was ist das?
มีแฮมแล้วก็แฮมกับเบคอน อันนี้เบคอนค่ะเนี่ย เบคอนหั่นละเอียดมาแล้ว
Hey, nicht auf Mund decken.
ก็แฮม
Nicht in den Mund stecken. <laughs>
Selber kleines Bisschen.
Nein, du.
มีการบอกพี่แก้มเฮ้ยอย่าเอาใส่ปากว่าเด็กที่ตัวเองล่ะ ที่ตัวเองล่ะฮะที่ตัวเองล่ะเฮ้
Wenn wir noch eins machen,
มีคนไปยืนเฝ้า มีคนไปยืนเฝ้า อัน ไหนของหนู
müssen wir aber kurz warten.
นี่ค่ะ อันเล็ก
Okay?
เหรอ ใส่แล้วโอ้โห ชีสเยิ้มเลยค่ะท่านผู้ชม ของน้องแก้มชีสเยิ้มเลย โอ้โห โห จะกินหมดไหมน่ะ
กินหมดค่ะ
กินครึ่งเดียวก็พอ
Vielleicht ganz
Achtung, Kinder.
viele Teil.
เสร็จเร็วมากๆ ให้ดูอู้ชีสยืดไหม
<laughs>
<laughs> ร้อนนะลูกเป่าดีๆ เซรีน่ากินพิซซ่าไหมลูก
อืม
คนนั้นกินนมค่ะคนนั้นกินนม
อืม
เป็นไง
อร่อยค่ะ
เป่าด้วยร้อน
Hm?
อืม
คนนั้นกินนมคนนั้นหิวนม
Ja?
Ich will Pizza.
Ja?
อีกวิวพิซซ่า
Hier ist Pizza.
นี่พิซซ่าอยู่นี่ลูก จานมาใส่เร็ว
Hm?
จานเล็กใส่ไหม เอา มาหยิบมายืนกินกับพี่แก้มเนี่ยมาหยิบกินกับพี่แก้มก็ได้
Den Teller?
ทำไปกินไปค่ะอร่อย
Hm?
ต้องทำไปกินไปร้อนๆค่ะพิซซ่า
Den Teller? Deinen Finger weg.
เอามือออกลูก
Willst du hier hin?
จะได้นั่งไปนั่งกิน ไปดูโอ้ยโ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 ย โย
So, jetzt ist wieder gut. Was ist denn passiert? Hier ist Pizza, Selina.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
Ja, kannst du essen?
กินพิซซ่าต้องทำไปกินไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> สนุกด้วยค่ะ
สนุกด้วยอร่อยด้วย
อือฮึ
กินไปแต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะคุณ
อือฮึ
ได้ยินไหมคะคุณ
วันเด็กกินได้เยอะๆเลยค่ะ
โอ้โหงั้นกินได้ปีละครั้งนะวันเด็กมีครั้งเดียวนะปีหนึ่งอะ
<laughs> ให้แม่จ๋ากินค่ะ
ค่ะแม่กินชิ้นหนึ่ง โอ้ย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 
ได้ชีสของ พิซซ่าชิ้นแม่จ๋าค่ะ
อือฮึ ลีน่า
อะไร
บอกพี่ๆที่ทำอะไรคะ
หนูทำพิซซ่า
เวลาแม่เรียกแล้วต้องขานยังไงที่มันจะเพาะน่ะเซรีน่าคะ
ค่ะ
โอเคเก่งมาก ถ้าขานว่าอะไรคือไม่น่ารักนะคะ โอเค
น่ารักเป็นค่ะ
ใช่ค่ะถ้าน่ารักต้องพูดว่าค่ะนะคะเก่งมากเลยบอกพี่ๆซิทำอะไรคะ
Oder?
หนูทำอะไรคะบอกสิ
Oh nee.
Kannst du so drauf machen.
หนูทำอะไรอยู่
Das ist zusammen.
โอ้โหโอ้โห กำลังทำแป้ง
Ja,
พิซซ่าค่ะบอก
mach's einfach drauf, Benita, das schmilzt auch zusammen.
พี่ๆสิลูก
Ja.
โอ้ยมันจะเป็นพิซซ่าไหมล่ะนั่นน่ะป๊าป๊า
Dann das ist kein
ป๊าป๊า
Hm?
พิซซ่า ป๊าป๊าบอกว่าไม่เป็นไรยกให้ไปเลยก้อนนั้น ให้ทำเองกินเองไปเลย
Und dann mache ich noch Pilze drauf.
คนนั้นอะ ให้พี่ๆดูซิเสร็จหรือยัง จะได้กินไหมล่ะ เนี่ยไหนดูซิไหนดูซิ
Nimm viel Schinken, ist noch viel da.
ให้ช่วยไหมคะ เดี๋ยวให้แม่ช่วยนิดนึงนะ
Hm?
เอาแป้งโรยตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้มันไม่มีแป้งนะมันจะเลอะนี่ต้องเอาแป้งมาโรยตรงนี้นะคะ
Nicht mehr.
นี่ทำอย่างนี้นี่จับอย่างนี้
Da hat man am Rand ja gar nichts.
จับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่าง นี้นะคะ
Nur in der Mitte ein Biss.
เดี๋ยวแม่ทำตรงนี้ให้นิดนึงทำ เก่งมากเลย นี่ไหนดู ปล่อยก่อนนิดนึงค่ะ นี่ โอ้ยเยอะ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 นี่ ต้องดึงออกอย่างนี้นะคะ นี่ทาแป้งด้วยอุ้ยเก่งจังเลยเว้ย จะกินได้ไหมล่ะเนี่ยแผ่นเนี้ย กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้เหรอ ทำไมกินไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยว
Ist fertig.
หนูทำด้วย
Hm?
นี่หนูทำด้วย
Okay.
หนูทำแป้งหนานุ่มไหมล่ะลูก หนูเอาไปใส่หน้ามันเลยไหม
Gut.
เนาะ
Mhm.
มื้อค่ำพอดีค่ะ 6:40 เกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ เกือบจะทุ่มละ
Oh, ich habe gedrückt, Mama.
โอ้ย
อีก11 นาทีก็ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ ป๊าป๊า
Oh, Selena, nicht drücken.
Nicht zum Drücken.
ไม่กดนะ
ไม่กดจะกดไม่แล้วค่ะ
ไม่กด บอกว่าอย่ามากดแป้งนะว่าเอามือมากดอย่างไวเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเด็ก
Wo willst du hinlaufen?
แต่ไม่มีของขวัญให้เด็กค่ะ เพราะว่า เพิ่งผ่านคริสต์มาสเพิ่งผ่านปีใหม่ วันเด็กแม่ก็เลย ไม่มีของขวัญ แต่ว่าแม่อ้อยกับยายจ๋าที่ไทยอะค่ะ ส่งเงินมาให้สองสาวนี้ ส่งให้ตอนปีใหม่อะค่ะ ออก็เลยยังไม่ได้ อุ๊ย ออก็เลยยังไม่ได้ให้เด็กๆ เพราะว่า ที่นี่ก็ซื้อของเล่นให้ซื้อหนังสือให้อะไรเยอะแล้วค่ะ ก็เลย ออก็เลยว่าจะเอาเงินที่ยายกับ ป้าเนาะพี่สาวออค่ะแม่อ้อยกับยายจ๋าค่ะที่ส่งมาให้น้องแก้มกับน้องอะค่ะ ออจะเอาให้เขาอะหยอดกระปุกแทนค่ะทุกคน ให้เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าไปซื้อของเล่น
Darf ich die essen?
น้องแก้มก็มี เยอะแล้วอะ
Oder willst du probieren?
หนูอยากไปฝรั่งเศสก็เลยเก็บเงิน
เขามีความฝัน
Mm, schmeckt lecker.
เขาอยากไปปารีส แก้มอยากไปฝรั่งเศสอยากไปปารีสค่ะทุกคน
Mhm. Da unten auch.
แม่ก็เลยบอกว่า
Hm? Willst du mal beißen?
ให้หยอดกระปุกไว้ ถ้าไม่มีโควิดแล้วถ้าไม่มีโคโรนาแล้วอ่ะค่อยไปค่ะ
Probier mal.
Ich hab so
หรือว่าให้เขาไปกับเพื่อนเขาอะไรอย่างงี้ถ้าเขาโตแล้ว14
Nimm mal im Mund.
15อะไรเงี้ยค่ะ
Ohne beißen, nur im Mund.
ประมาณนั้น
หนูอยากไปกับเพื่อนหนูค่ะ
อยากไปกับเพื่อนเออใช่
Mhm.
เพื่อนสนิทเขาอะค่ะ
Arme nach oben.
หยอดกระปุกกันพากันหยอดกระปุกจะเก็บเงินไปเที่ยวปารีส
Mhm.
ครูที่โรงเรียนบอกว่า 1,000 ยูโรค่ะ ไปแล้วก็กลับมา
คือต้องมีงบประมาณ1,000
Mhm.
1,000แค่ไปแล้วก็กลับค่ะ
So.
ทุกอย่างนะแบบ
Ich mach mal den.
ต้อง จ่ายตังค์
Willst du noch eine machen?
ต่างหาก
อือฮึ
Oder essen?
งั้นก็แพงมากเลยค่ะ
Willst du eine von vorher essen?
1,000 อะไรแพงจัง ค่าตั๋วเครื่องบินเหรอเหมือนไปไทยเลย ไปไทยก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็800
Ja.
1,000เนาะ
Das ist meine. Und deine, die hast du gemacht.
ค่าโรงแรม
Hm?
ค่าโรงแรมที่พักหรือเปล่ารวมด้วยหรือเปล่า
Dann habe ich das gemacht.
1,000 1,000ก็ประมาณ 35,000เนาะถ้าตีว่า35
Mhm.
บาทต่อ1 ยูโร1,000ก็35,000
Schmeckt gut, hast du gut gemacht.
มันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอฝรั่งเศสมันก็ไม่ไกลมากนะ
Hm?
Ich will noch eine.
หนูได้ยินมาแล้ว ครูบอกว่า
Nein, nicht die, nicht die.
บินค่ะ แล้วหนูก็เลยอยาก
Ist für mich.
ใช้รถไฟ
ค่าเครื่องบิน
อือฮึ
ไปรถไฟก็ได้
Die nicht.
มีรถไฟ ความเร็วสูง
Aber ich will die.
หรือว่ารถบัส หรือว่าเครื่องบินก็ได้ค่ะไปได้ แต่อ้อก็ยังไม่เคยไปอยากไปเหมือนกันค่ะปารีส เอามาเอาไหมเอาไหม
Ich habe gewonnen.
Nochmal. Nochmal.
Hey, Mann,
Dein Teig ist hier.
เอา
Den machen.
เอาไหม
Nochmal. Snack.
Snack, Snack,
Schnack. Schnuck.
No.
โอ้
Ha.
ออกมาทีหลังยังแพ้เขาอีก
Ich
<laughs> อ่ะน้องมันน้องมันน้องมัน
Snack. Schnack.
Snack,
Schnuck.
No. Ich habe gewonnen.
Oh.
โอ้โห ออกทีหลังออกอันเดิมตลอดออกกระดาษตลอดอ่ะอ่ะน้องมันน้องมัน
Snack. Schnack.
Snack,
Schnuck.
No. Ich habe gewonnen.
ออกกระดาษอย่างเดียว
Ja, du kannst auch so oder so machen, okay?
ออกกระดาษ เป็นอย่างเดียว เหรอ
So. Snack,
Schnack.
Snack,
Schnuck.
No.
ออกกระดาษ
Ich habe gewonnen.
Ich habe gewonnen. Ich bin Schere, du bist Papier.
Ich habe
โอ้กรรไกรก็ตัดกระดาษขาดหมดเลยเว้ย ตะแดบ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 
Sie suchen in Reisekatalogen und dem Computer. Schnell finden Mama und Papa einen schönen Ort
ฟังพี่แกมอ่านหนังสือให้ฟัง
mit Bergen und Seen. Mama gefällt der
เอามือมาจับกันก่อนนะ
Bergsee dort fast so gut wie das Meer und Papa freut sich auf die Aussicht in den Bergen.
มือข้างนู้น สิ มือข้างนี้
Conny freut sich auch, vor allem weil Papa und Mama sich geeinigt haben.
โน่นนะ ให้พี่แกมอ่านให้ฟัง
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.